ครับเหตุผลในการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก ก็คือว่าตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ให้มีการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อลด ปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำ เพื่อแก้ปัญหาเพื่อให้โอกาสนักเรียนที่เรียนอยู่โรงเรียนขนาดเล็กได้มีโอกาส ได้เรียนในโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพ เมื่อเกิดนโยบายโรงเรียนดีใกล้บ้าน หรือโรงเรียนแม่เหล็ก ทำให้ มีครูที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น ครบชั้นเรียน
ก็รู้สึกดีใจ ที่ ได้รวม หินงอมวิทยานี้เป็น โรงเรียนแม่เหล็กนะครับก็รู้สึกดีใจว่าการใช้จ่ายของเด็กนั้นก็รู้สึกว่าน้อยลงนะครับก็รู้สึกว่าอยู่โรงเรียนใกล้บ้านเรา
การเรียนการสอนที่นี่ก็จะมีการดีขึ้นกว่าเดิมจากก่อนที่ไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นโรงเรียนควบรวมของโรงเรียนแม่เหล็กของตำบลหินงมค่ะแล้วคณะไอ้ผู้ปกครองที่ตามแถวหมู่บ้านเขาก็จะเสนอว่าตอนนี้โรงเรียนของเราพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิม
โรงเรียนบ้านดงเจริญได้นำนักเรียนมาเรียนรวมที่โรงเรียนแม่เหล็กตั้งแต่ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งผลจากการที่นำนักเรียนมาเรียนรวมที่โรงเรียนแม่เหล็ก รู้สึกมีความพึงพอใจมาก เพราะว่า โรงเรียนได้นำนักเรียนบางชั้นมาเรียนรวม ทำให้ โรงเรียนบ้านดงเจริญ จะมีครูครบชั้น ซึ่งทำให้การจัดการเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้น
ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่โครงการนี้นั้น นักเรียนในโรงเรียนของเรานั้นลดลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้ ตัวอำเภอ นักเรียนที่มีฐานะในหมู่บ้านก็ จะเลือกที่เขาจะเข้าไปเรียนในตัวอำเภอ ส่วนที่นักเรียนที่เรียนอยู่ตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็น ครอบครัวพ่อแม่มีครอบครัวที่อยู่ในสภาวะคลอนแคลน ยากจนนะครับ
สืบเนื่องจาก โรงเรียนบ้านนาบงและโรงเรียนบ้านหงทองสามขา มีคุณครูสอนไม่ครบชั้นทำให้การการสอนไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควรทั้งสองโรงเรียน จึงมาเรียนรวมกับโรงเรียนป่าสักวิทยาซึ่งมีความพร้อมทางด้านอาคารสถานที่ความพร้อม ด้านบุคลากรทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ดิฉันมีความรู้สึกว่าคณะครูอาจารย์ มีความเอาใจใส่ต่อเด็กมากเป็นพิเศษ สถานที่ของโรงเรียนก็สะอาดสะอ้านอยู่ตลอด ไม่เคยเห็นแบบลักษณะว่าผักชีโรยหน้าอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะ
ผมมาเรียนโรงเรียนป่าสักวิทยา เพื่อนเยอะ ครูสอนดี มีมีกีฬาให้เล่นเยอะแยะครับ
หนูยินดีมากที่เพื่อน ๆ บ้านนาบงและบ้านหงส์ทองมาเรียนด้วยกับโรงเรียนบ้านป่าสักวิทยาค่ะ
โรงเรียนประชารัฐวงเล็บโรงเรียนดีใกล้บ้าน เกิดขึ้นเนื่องจากว่า โรงเรียน ประชารัฐก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่รัฐบาลที่จะ เน้นให้เอกชนเข้ามาช่วย ในการ บริหารจัดการในการสนับสนุนเพื่อให้เป็นโรงเรียนที่ดี ในชุมชน อีกโครงการหนึ่งก็คือโรงเรียนดีใกล้บ้านนั้นเป็นโรงเรียนที่รัฐบาลมุ่งที่จะแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อจะสร้างโรงเรียน ดีขึ้นมาในชุมชนเสร็จแล้วก็จะให้มีโรงเรียน ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้เข้ามา เรียนนะครับ เพื่อที่จะช่วยกันในการที่จะทำให้การบริหารจัดการได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น